สวัสดีครับลูกค้าครับวันนี้นะครับเราจะพามาดูเขาเรียกอะไรสปอยเลอร์นะสปอยเลอร์สามชิ้นสามแบบนะครับของตัว วี ยี่สิบสาม ลูกค้าสนใจนะทักที่ช่องได้เลยนะครับเดี๋ยวมาดูตัวนี้ก่อนตัวแรกตัวแรกครับเดี๋ยว
ครับผม
อันนี้ เพิ่งมาถึงหมาดๆเลยนะครับลูกค้า สไตล์แบบลักแบบนี้ จะเป็นประมาณนี้อ่ะถ่ายใกล้ๆเลย จะเป็นสไตล์ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเลยนะครับ อ่า มาชิ้นต่อไปเลย
ครับผม
ชิ้นที่สองก็ติดแล้ว อันนี้อีกสไตล์นะครับเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ อ่าอันนี้เป็นแบบนี้นะครับลูกค้า อ่ะถ่ายใกล้ๆเลย ถูกใช่ไหม <laughs> อ่ะชิ้นที่สามนะครับ อันนี้อีกแบบหนึ่ง
อันนี้สวยนี่สวย
จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ
อันนี้พอดี
เรียบเรียบหรูๆนะครับ จะได้อันนี้สวย มีสามแบบให้เลือกลูกค้าสนใจนะครับสุขาภิบาลห้าทักเข้ามานะครับใน inbox ได้เลยนะครับโอเคสวัสดีครับบ๊ายบาย